มาพอรักษามารักษามา สองพันห้าร้อยสิบแปด
ครับ
หลวงพ่อจำรูญจึงได้รับรางวัลแม็กไซไซ
อืม
จากมูลนิธิรามอนแม็กไซไซประเทศฟิลิปปินส์
อ๋อ
มูลนิธิให้ท่านโดยท่านจารึกในเหรียญว่าหลวงพ่อรักษายาเสพติดด้วยวิธีไม่ธรรมดาแต่ได้ผล
ครับ ครับ
โดยการใช้พระพุทธศาสนากับสมุนไพร ซึ่งในยุคนั้น
อืม
สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ย ยังไม่มีใครยอมรับ ยังไม่มีใครยอมรับเพราะว่าเขาจะใช้แพทย์แผนปัจจุบันในสมัยนั้น
อ๋อ ครับ ครับ
ต่อมาต่อมาก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ครับ
หลวงพ่อจำรูญท่านถึงให้พลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์ไปตั้ง มูลนิธิช่วยสภาวะทางจิตขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดในสมัยนั้นก็จะพาผู้ป่วยมารักษา
อืม ครับ
จากประเทศลาวก็มีโดยผ่านกระทรวงต่างประเทศนะจากทหาร
อ๋อ ครับ
จี ไอ ก็มีเข้ามารักษาซึ่งตอนนั้นเรารักษาฝิ่น
อ๋อ ครับ ครับ
รักษาฝิ่นโดยตรงเลยก็ดำเนินการมาตลอด ก็ไม่เคยหยุดไม่เคยหยุดในรูปแบบที่เราเคยใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ครับ ครับ
จึงพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์ เปิด มูลนิธิขึ้นมาก็มีนายกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เป็นรองประธานตอนนั้นก็เลยไปขออนุญาตเปิดเป็นสถานพักฟื้นถ้ำกระบอกโดย
อืม อ๋อ
โดยขึ้นตรงกับกระทรวงสาธารณสุขจนถึงณวันนี้ก็เป็นสถานพักฟื้นถ้ำกระบอกอยู่
ครับ